เรื่องราวความเชื่อต่างๆในสมัยโบราณ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าต่อกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับหรือคำเตือนต่างๆที่อาจจะมีทั้งคนที่เชื่อ และไม่เชื่อเพราะบางสิ่งบางอย่างนั้น เรียกได้ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่รู้ไว้ก็ไม่เสียหาย หนึ่ง นกแสกเกาะหลังคาบ้าน จะเกิดลางร้ายเพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่าให้ความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาตินกแสกมักจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคน สอง การสวมแหวนนิ้วกลางข้างขวา ถือเป็นการเสริมดวงการเงินและบารมี ส่วนการสวมแหวนนิ้วนาง หรือนิ้วก้อย ถือเป็นการเสริมเสน่ห์และเสริมดวงความรัก สาม เมื่อตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้านให้พูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ให้ไล่ไปเด็ดขาด สี่ กลางคืนถ้าได้ยินเสียงร้องทักห้ามขานรับเพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอนมาหลอกหรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน ห้า คนที่มีไฝที่ริมฝีปากล่าง ให้ระวังปากนำเคราะห์เพราะพูดไม่คิดและมักเป็นคนใจร้อนอารมณ์รุนแรง ขาดเหตุผลในการยับยั้งชั่งใจ หก ความฝันในตอนเช้า มักเป็นความจริงเพราะคนโบราณเชื่อว่าเทวดามาโปรดสัตว์ซึ่งเคยเป็นญาติมิตรของเรานั่นเอง เจ็ด คนที่พูดจาหลายเสียง ในการพูดคุยครั้งเดียวกันเป็นคนคบยากเพราะหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ แปด เด็กทารกคนใด ที่เกิดมาแล้วมีปาน คนโบราณเชื่อว่า ได้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ซึ่งชาติที่แล้วได้ถูกป้ายด้วยของตำหนิเอาไว้ หากเป็นปานแดง หมายถึงถูกป้ายด้วยปูนแดง และหากเป็นปานดำ หมายถึงถูกป้ายด้วยถ่าน เก้า ห้ามปลูกต้นไม้ที่วัดปลูกมาแล้วเช่นไปเอาต้นไม้ที่อยู่ในวัดมาปลูกที่บ้านเพราะเชื่อกันว่าต้นไม้ที่ขึ้นตามวัดหรือนำไปปลูกที่วัดเป็นของสูง และสมควรอยู่ในวัดหากนำมาปลูกที่บ้าน จะทำให้บ้านนั้นตกอับ สิบ ห้ามตัดผมวันพุธเพราะเชื่อว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดอัปมงคลกับชีวิตเพราะอย่างนี้ร้านตัดผมหลายร้าน มักจะนิยมหยุดทำการในวันพุธ สิบเอ็ด หากตาซ้ายกระตุกเชื่อว่ามีเคราะห์โชคร้ายผิดหวังถ้าตาขวากระตุกถือว่าโชคดีแต่ถ้าเป็นในช่วงกลางคืนตาขวากระตุกจะไม่ดี จะมีเคราะห์มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแต่ถ้าหากเป็นตาซ้ายกระตุกจะมีโชคลาภจากเพื่อน สิบสอง หากสัตว์ป่าเข้าบ้าน เชื่อว่าจะนำความอัปมงคลมาให้ ควรจุดธูปเทียน ดอกไม้ และเชิญให้ออกจากบ้าน พร้อมกับขอพร ให้นำพาสิ่งดีงามมาให้ สิบสาม ห้ามเผาศพวันศุกร์ เพราะคนโบราณถือว่าการเผาศพในวันศุกร์จะให้ทุกข์กับคนเป็นญาติ เนื่องจากวันศุกร์เป็นวันแห่งโชคลาภ เหมาะกับงานมงคลมากกว่า สิบสี่ ห้ามใส่ชุดสีดำเยี่ยมคนป่วย เพราะสีดำเป็นสีที่คนโบราณถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์โศก การใส่ชุดดำไปเยี่ยมผู้ป่วยนั้น เป็นการแช่งให้ผู้ป่วยตายเร็วขึ้น สิบห้า หากนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ และเกิดมือชนกันขณะเอื้อมไปตักกับข้าว เชื่อกันว่าจะมีแขกมาเยือนให้เตรียมตัวต้อนรับ สิบหก ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน เชื่อว่าจะมีเหตุร้าย เพราะตามปกติแล้ว ตุ๊กแกที่อาศัยอยู่ในบ้าน มักจะร้องตอนกลางคืน ถ้าร้องตอนกลางวัน ถือเป็นลางบอกเหตุร้าย เนื่องจากคนโบราณเชื่อว่า ตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายาย ที่ตายไปแล้วมาอาศัยอยู่ คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตราย สิบเจ็ด ถ้านกถ่ายรดบนศีรษะ เชื่อว่าจะโชคร้าย หากกำลังจะออกเดินทาง และถูกนกถ่ายรดศีรษะซะก่อน ให้หยุดการเดินทางทันที หรือเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น สิบแปด ตอนกลางคืน ถ้าได้กลิ่นธูปลอยมา คนโบราณเชื่อกันว่า เป็นวิญญาณของญาติสนิทภายในครอบครัวมาหา สิบเก้า ผึ้งทำรังในบ้าน เชื่อว่ามีโชค อย่าไปไล่ หรือทำลายเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดความหายนะ เพราะผึ้งเป็นแมลงนำโชคที่ขยันการทำงาน ยี่สิบ การปลูกต้นว่าน สามารถชี้ชะตาได้ โดยถ้าต้นว่านเจริญงอกงาม ทำนายว่าการค้าจะงอกงาม แต่ถ้าต้นว่านแห้งเหี่ยวเฉา ทำนายว่าการค้าจะไปไม่รอด ยี่สิบเอ็ด ก่อนออกจากบ้าน ให้ตั้งสติ และก้าวเท้าขวาออกก่อนเท้าซ้าย จะนำโชคดีมาให้ เพราะเชื่อว่าร่างกายของมนุษย์เป็นพลังงานลบที่อ่อนแอกว่าด้านขวา ยี่สิบสอง จิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด โดยถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลัง หรือตรงศีรษะ ให้เลื่อนการเดินทาง แต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้า หรือด้านซ้าย ให้เดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น และสะดวกสบาย ยี่สิบสาม อย่าเคาะจานข้าว เพราะเชื่อว่าจะเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจร เมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจาน ก็จะพากันมาแย่งเรากินข้าว บางคนกินข้าว จะรู้สึกว่ากินไม่อิ่ม ยี่สิบสี่ กลางคืนห้ามกวาดบ้านเพราะเชื่อว่า จะเป็นการกวาดเงินกวาดทอง ที่สะสมมาตั้งแต่ตอนเช้าออกไปหมด ยี่สิบห้า ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ประดับตกแต่งบ้านเพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย และทำให้มีแต่เรื่องเดือดร้อน ยี่สิบหก อย่าตั้งเตียงนอนโดยเอาหัวเตียง หันไปชนกับห้องน้ำเพราะจะทำให้โชคลาภหนีหาย และอย่าตั้งเตียงนอน โดยหันปลายเตียงตรงกับประตูทางเข้าพอดีเพราะจะทำให้ฝันร้าย ยี่สิบเจ็ด การแบ่งอาหารและน้ำให้แก่สุนัขหรือแมวจรจัดที่หิวโหย หรือการให้ที่พักพิงแก่สัตว์เหล่านี้ในวันฝนตกถือเป็นอานิสงส์มหาศาล ยี่สิบแปด อย่าปล่อยให้ครัวสกปรกเพราะจะทำให้อับโชคขาดเงินขาดทอง ยี่สิบเก้า อย่าให้ของขวัญคนรักหรือเพื่อนสนิทเป็นผ้าเช็ดหน้าเพราะถือว่าเป็นลางไม่ดีหากมอบให้แล้วจะถือว่าเป็นลางต้องจากกัน หรือมีเรื่องทะเลาะกัน สามสิบ ถ้าปล่อยให้กระจกในบ้านขุ่นมัว จะทำให้ดวงชะตาของคนในบ้าน จะหม่นหมอง ทำอะไรก็ไม่ขึ้น จึงต้องหมั่นเช็ดกระจกสม่ำเสมอ สามสิบเอ็ด วันโกน วันพระวันเกิดและวันเข้าพรรษา ควรงดมีเพศสัมพันธ์เพราะถือว่าเป็นวันบริสุทธิ์ สามสิบสอง หากเดินไปเจอเหรียญตกให้เก็บเป็นเหรียญนำโชคหากมองผ่านเลยไป จะเหมือนเป็นการดูถูกเงินน้อยทำให้อับโชคในช่วงเวลานั้นๆ สามสิบสาม ในขณะที่กำลังสางผม หากหวีเกิดหักคาผม จะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา ให้นำหวีนั้นไปทิ้งได้เลย สามสิบสี่ ห้ามสาวโสดร้องเพลงในครัวเพราะจะทำให้มีแฟนเป็นคนแก่ หรือหาแฟนไม่ได้แต่ถ้าตำคกเสียงดัง จะมีหนุ่มมาสู่ขอ สามสิบห้า การทำบุญลงศพอนาถา ที่ไร้ญาติจะเสริมชะตาของเราให้กล้าแข็งทำให้ทุกข์และเคราะห์เบาบางลงไปได้ สามสิบหก ควรหมั่นดูแลหิ้งพระให้สะอาดสม่ำเสมอ ไม่อย่างนั้นจะถือว่าเป็นการทำให้เกิดความอับโชคหรือเสื่อมลาภเสื่อมยศได้ สามสิบเจ็ด ในบ้านควรมีไข่ และส้มในตะกร้าเสมอ เพื่อเรียกความสมบูรณ์พูนสุขเข้าบ้าน สามสิบแปด ห้ามหญิงมีครรภ์ไปงานศพเพราะเกรงว่า วิญญาณจะสามารถเข้าไปรบกวนทารกในครรภ์ทำให้เกิดอันตรายได้ ส สามสิบเก้า ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกจะทำให้นอนฝันร้ายตื่นขึ้นมาไม่สดชื่น สี่สิบ ถ้าสร้อยคอขาดออกจากคอ หรือร่วงหลุดออกมา จะมีเหตุให้พบเรื่องร้าย สี่สิบเอ็ด ห้ามทักเด็กแรกเกิดที่ยังเล็กว่าน่ารักเพราะอาจทำให้วิญญาณอิจฉา และลักพาตัวเด็กไปได้ สี่สิบสอง ห้ามตัดเล็บกลางคืน วิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข สี่สิบสาม จะก้าวขึ้นหรือลงบันได ให้ก้าวทีละก้าว ทีละขั้น อย่าก้าวทีเดียวสามชั้น จะทำให้ทำมาหากินไม่สำเร็จเหมือนไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้ค่อยเป็นค่อยไป สี่สิบสี่ โต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกเงา ไม่ควรนำมาวางตั้งให้ตรงกับปลายเตียง หัวเตียง หรือเหนือเพดาน เพราะจะทำให้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพศนอนหลับไม่สนิทและมักฝันร้ายอยู่บ่อยๆ สี่สิบห้า ฝันว่าฟันหักจะมีการสูญเสีย โดยถ้าฝันว่าฟันบนหักทำนายว่า จะเสียญาติผู้ใหญ่ข้างฝ่ายบิดา ถ้าฟันล่างหักทำนายว่า จะเสียญาติผู้ใหญ่ข้างมารดา สี่สิบหก ห้ามฉลองก่อนวันเกิดเพราะอาจหมายถึงการรีบเร่งไปสู่ความตาย สี่สิบเจ็ด ภายในบ้าน ไม่ควรมีประตูสามบานตรงกัน หรือเหลื่อมล้ำตรงกันเพียงนิดเดียว เพราะเป็นสัญลักษณ์ของประตูจากสามโลกทำให้วิญญาณเดินผ่านมาได้ สี่สิบแปด คางคกขึ้นบ้าน ถือเป็นลางดี แสดงว่าบ้านนั้น กำลังจะมีโชค สี่สิบเก้า มือซ้ายกระตุกเชื่อว่ามีลางร้าย มีเหตุจะต้องเสียเงินเสียทอง มือขวากระตุกเชื่อว่าเป็นลางที่ดีมากจะได้รับโชคลาภและอาจได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชค ห้าสิบ ถ้านกในกรงที่เลี้ยงไว้ ร้องในเวลากลางคืนเชื่อว่า จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน และทั้งหมดนี้ ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณ ด้วยกุศโลบายอะไรก็แล้วแต่ ที่คนโบราณไม่อยากให้เราทำเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ หรือบางเรื่องก็เป็นเรื่องเล่าปากต่อปากกันมา แล้วแต่วิจารณญาณครับเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ไม่ต้องให้ใครมาตัดสินแต่อย่างมงาย